ห้ามปลูกใกล้กันกระเพราโหระพา และแมงลัก ผัก 3 อย่างนี้ห้ามปลูกใกล้กันนะครับ ถ้าเอาผัก 3 อย่างนี้มาปลูกใกล้กันเมื่อไหร่นะครับ ผลผลิตที่ออกมาจะมั่วกันไปหมดเลย กระเพราก็จะไม่ใช่กระเพราโหระพาก็จะแปลกไป แมงลักก็จะไม่ใช่แมงลักนะครับ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า แต่มันมีองค์ความรู้อยู่ชุดหนึ่งที่สืบทอดแล้วก็ถ่ายทอดกันมายาวนานแล้วครับ อย่าปลูกผัก3อย่างนี้ร่วมกันนะครับ ถ้าปลูกโหระพาใกล้กับแมงลัก แมงลักเนี่ยจะกลายเป็นโหระพา พอโหระพากับแมงลักโตขึ้นไปมาพร้อมกันพอที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตใบของแมงลักเนี่ยมันก็ยังจะเป็นแมงลักอยู่ครับ แต่เราจะได้กินแมงลักที่มีกลิ่นของโหระพา และเมื่อผัก2ชนิดนี้ออกดอกติดดอกผสมเกสรกัน เจ้าเมล็ดของแมงลักเอาไปปลูกจะกลายเป็นต้นโหระพาตามที่เขาแนะนำกันมานะครับ อีกตัวหนึ่งกระเพราครับ ถ้าเอากระเพรามาปลูกคู่กับโหระพา กลิ่นของกระเพราเนี่ยจะไปกลบกลิ่นของโหระพา เราจะได้กินโหระพาที่มีกลิ่นของกะเพราและก็มีความเผ็ดร้อน กินโหระพาแต่ได้กลิ่นและรสชาติของกระเพรา อันนี้ก็อีกชุดความรู้หนึ่งนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นตระกูลเดียวกันทั้งโหระพาและก็แมงลักเนี่ยนะครับ ผมเคยปลูกใกล้กันไหม ยังไม่เคยนะครับ เพราะว่ากลัวผลผลิตจะเสียหายนะครับ เวลาที่เก็บขายเก็บไปทานเนี่ย มันจะแปลกๆมั่วๆกันไปก็เลยยังไม่เคยลอง แต่ก็เป็นเกษตรกรที่ขี้สงสัยวันนี้ผมเตรียมแปลงละ ปลูก3อย่างเนี้ยให้ใกล้ชิดกันไปเลยนะครับ และเดี๋ยวจะมาพิสูจน์ว่ามันจะกลายพันธุ์จริงหรือเปล่า เรียบร้อยครับ ผมจะปลูกสลับกันนะครับ ใกล้ๆกันแบบนี้เลย กระเพราแมงลัก โหระพากะเพราแมงลักสลับกันไปแบบนี้ โหระพาเนี่ยก็จะเอาล้อมเขานิดนึง เพราะว่าเจ้าโหระพาเนี่ยเป็นตัวดีตัวร้ายที่จะทำให้ต้นอื่นๆเนี่ยกลายพันธุ์ แล้วก็มีอีกหนึ่งองค์ความรู้ครับ เขาบอกว่าห้ามปลูกพริกใกล้กับต้นกระเพราไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ ในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสทดลองนะครับ องค์ความรู้นี่เลย ปลูกพริกใกล้กับต้นกะเพราเลย อีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะรู้ผลแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาว่ามาหรือเปล่านะครับ แมงลักจะกลายเป็นโหระพาหรือเปล่า หรือว่าโหระพาจะถูกกระเพรากลืนหรือเปล่า และถ้าพริกปลูกใกล้กับต้นกระเพรามันจะเกิดอะไรขึ้น ทดสอบแบบนี้เราก็จะรู้ความจริงแล้วครับ บางทีคำแนะนำหรือว่าคำสอนที่เคยถ่ายทอดกันมา มันอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้ เราต้องทดสอบด้วยตัวเองครับคุณผู้ชม